สวัสดีครับ ผู้ชมที่น่ารักทุกคน วันนี้เราก็อยู่กับเกม Dota 2 นะครับนี่หรือ .A2 นั่นเองนะครับ <laughs> ก็มาเคาะสนิมซะหน่อยครับโอ้ไม่ได้เล่นเกมนี้มาน่าจะประมาณหลายปีอะ <laughs> ไม่รู้กี่ปี มีฮีโร่ใหม่ๆเต็มเลยนะครับ ผมเล่นล่าสุดนี่คือมีตัวนี้นะ ล่าสุดที่ผมเล่นอ่ะ คือเจอตัวเนี้ยตัวใหม่ <laughs> แล้วก็มีตัวใหม่อีกเต็มเลยนะครับ มีตัวนี้ด้วยนะ มีตัวนี้อีกนะครับ คือมันใช้หมัดต่อยอะไรสักอย่างไม่รู้ ผมก็ลองฮีโร่ใหม่ๆไปแล้วนะ ก็เดี๋ยวเคาะสนิมซะหน่อยนะครับ <laughs> ไม่ได้เล่นนาน ลองซะหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวจะเล่นเป็นโหมดนี้นะครับ เทอร์โบนะครับ เทอร์โบมันจะเวลเร็วเงินเร็วอะไรพวกนี้นะครับ น่าจะเล่นง่ายอยู่นะ ก็เดี๋ยวลองดูก่อน <laughs> ถ้าพอไหวก็เดี๋ยวก็ไปเล่นแมตช์ปกติ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปลงแรงนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ คือเคาะสนิม เคาะสนิมก็เทอร์โบไปก่อนนะครับ <laughs> ไปไปไป ไปลุยกันเลย จัดไปครับ โดนอะไรนี่ไม่ทันมองนะครับ <laughs> ตัวอะไรเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ จำไม่ได้แล้ว แต่ยิ่งมันใส่ชุดแปลกๆนี่ผมยิ่งงงเลยตัวอะไรเนี่ย
Throw down your gold.
Traxix here.
I might let you live.
ลองเล่น โดเรนเจอร์มั่งนะครับ
Your turn to ban.
นักมวย นักมวย แบนนักมวยก่อน
5 seconds remaining.
<laughs> นักมวยแม่งอันติโคตรโหดอะต่อยตึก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 รู้วงเลยนะครับ ทำเป็นเล่นไปนะโอ้สลาด้านี่สมัยก่อนนี่ผมเล่นยังโหดอะตัวแม่งยังโหดอะ
The Tusk.
เดี๋ยวนี้ไปเล่นก็ง่อยเหมือนเดิมนะครับ <laughs> เล่นไม่เป็น
You betcha.
ไม่ได้เล่นนะนาน งงไปหมด
Prepare for battle.
It's in the bag.
It's in the bag.
30 seconds to battle.
It is in the bag.
А что, мы выиграли, что ли?
It's in the bag.
เฮ้ย แล้วเสียงอะไรพวกนี้มาจากไหนกันเนี่ย
The battle begins.
Who's ready for a fight? The first hit is free.
เฮ้ยเฮ้ย
Anyone?
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตายเอานะทำเป็นเล่นไปนะ อย่านะ ตายนะ
Ha ha! The North comes with me.
จามไปทีเดียวผมเป็นหวัดเลยวะ
Onward.
<laughs> ไม่มีใครมาอยู่กับผมเลย
Why not?
จะตายไหมเนี่ย เล่นก็ไม่ค่อยเก่งด้วย ไม่ได้เล่นนาน
Yeah.
จะแย่เอานะครับ เฮ้ย ลิกิว่ะ
Come and fight me.
ลิกิว่ะ
Deny.
ต้องเสียตังค์เปลืองหวาดอีกแล้วปะเนี่ย
Yes. Bye.
โอ้ยดีนายไม่ทันด้วย อุ้ย อุ้ย
Yeah.
งงไปเลยครับ เจออย่างนี้
No, I'm under attack.
ลืมไปเลยว่ามันมี Butcher
Yes.
Butcher ด้วยเหรอ
Sounds like a good idea. If you say so.
อะไรอะเอาไปล่ะ เอาไปล่ะ ขอให้บอก ขอให้บอก เอาไปล่ะ
Could be good.
เออ ขอให้บอก ขอให้บอก ไม่กลัวอยู่แล้ว เพื่อนเรามาโถ กลัวทำไม กลัวทำไม อย่าไปหยอง อย่าไปหยอง เออ เอามันหน่อย เอามันหน่อย
First blood,
เอาทีมเรา
and a point well taken.
My keyboard is not working.
Snowstorms are coming.
ทีมเราโดนไปแล้ว
I say.
เฮ้ย เอาจริงเหรอ กูกิ้งได้นะ กูบอกไว้ก่อนนะ
Mm-hmm.
อะเอาจริงเหรอ กิ้งทีขี้แตกเลยนะ บอกไว้ก่อนนะ
You betcha. Yep.
มิจิมันหายตัวได้เลเวล3หรือเปล่าวะเดี๋ยวนี้ผมจำไม่ได้แล้วนะ เฮ้ย
Snowball.
โอ้โห ช่วยไม่ทันเพื่อนขอโทษว่ะ
Yeah, sure.
ช่วยได้แค่นั้นจริงๆ <laughs> เออ ดึงไปขนาดนั้นเลือดหมดตัวเลย
Yep.
เอ้า ไม่ทันอีก
Mm-hmm.
ดีนายไม่เคยทันเลยผม งงกับจังหวะมาก ออกบูทก่อน
Got it.
ออกบูทก่อน
Time to brawl. Got it.
ผมว่าผมจะออกบูทมานานะครับ ออกบูทมานา
Yeah, sure.
เพราะตัวนี้รู้สึกว่ามันต้องใช้ skill บ่อย
Got it.
ๆ น่าจะต้องใช้บูทมานา
Добрый вечер, International выиграл.
You betcha.
อะไร พูดอะไรวะ ฟังไม่รู้เรื่องเว้ย เอาแล้วมีคลิปมา มันก็เห็นผมมาสิ เวรกรรมแล้ว
Mm-hmm. Sounds like a good idea. Snowball.
โอ้โห มันรู้
Yes, please.
ตายไหม ตาย
I'm under attack.
ต้องตาย เอ้า มึงวาร์ปกูกลับมาทำไม ไอตัวนี้
You betcha.
ไอตัวเวทนี่นะครับ มันดึงผมกลับมาที่เดิมเมื่อกี้ <laughs> เออ แสบจริงๆ
Ha ha!
กำลังจะตีเพื่อนมันตายเลย โดนดึงกลับบ้านซะงั้น
Yeah, sure. Got it.
ต้องใช้บูทมานา บูทมานา เอาไว้กิ้ง ไว้ปาน้ำแข็งนะครับ เออ น่าจะโอเค อ๋อ ซื้อวาร์ปไม่ได้อีก
Okie dokie.
ขอวาร์ปหน่อย เออ ขอวาร์ปหน่อย กลับถิ่นแล้ว คืนกลับถิ่น
If you say so.
รู้สึกตัวผมมันต้องออกคาถาฟ้าด้วยนะ แล้วมันจะ
Mm-hmm.
อันติดีนะครับ
Chill out.
ไปไหนกันหมดแล้ววะ
Yes.
เฮ้ยเรียนนี้หายวะ
The North comes with me.
มันติ๊กว่าหายยังไงผมก็จำไม่ได้แล้วนะ <laughs> ติ๊กยังไงวะว่ามัน เลนบนหายไป
Why not?
เออเนี่ยไอพวก missing top อะไรเนี่ย ทำยังไงวะลืม
Yeah.
Dire's structures are fortified.
Snowstorms are coming. Onward. Time to punch things up.
เฮ้ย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 
I'm
โอ้ยโดนใบโดนใบโดนใบ
Yes. I'm under attack.
บังให้บังให้หนีไปหนีไปหนีไป
I shot.
เออหนีไปหนีไปบังให้บังให้ ได้แค่นี้แหละเพื่อน
Final punch. Got it. I shot.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันดึงเรากลับไปอีกแล้ว
Yeah, sure.
แสบจริงๆไอตัวพวกนี้ เฮ้ย
I say.
แฟนทอมแอดไม่ตายก็ดีแล้ว <laughs> เออเดินบล็อกให้หน่อยหนึ่ง
Oh.
โอ้ยเกลียดมึงจริงว่ะ
Ah, a cold front.
วุ่นวายมากนะ ช็อตหัวโป๊กเป๊กโป๊กเป๊ก
Yep. Yep. Sounds like a good idea.
โอ้ย โอ้ยโดนหมอกโดนหมอก
You bet.
หายแล้วผม
I'd have done that one for free. Ice shot.
ตายมึงตายมึงอยู่ตรงนี้แหละมึงตายอยู่ตรงนี้แหละ เอ
I put that gets my seal of approval.
อ บังอาจบังอาจ บังอาจมากบอกเลย
You betcha.
ลิกิหายวะ ต้องปักหวาดแล้วผมว่า
Snowstorms are coming.
ต้องเอามันให้จมเขี้ยวนะครับลิกิเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เหิมเกิมแล้ว
Yes.
<laughs> ชักเหิมเกิม ชักเหิมเกิมนะครับ
Okie dokie. Mm-hmm.
เอ๊ะเป็นกลางโดนอีกแล้วว่ะ
Mm-hmm.
Yeah, sure.
ปัญหาคือผมจะออกอะไรดี นั่นน่ะสิ <laughs>
Fresh meat!
ออกอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แสง ออกแสงก่อนแล้วกันนะ
I say.
The enemy's bottom tower.
Alley oop.
ตาย มึงตาย รอบนี้มึงตายแล้ว รอบนี้มึงตายแล้ว เออ มันเขี้ยว
Yes.
You will make a nice snow angel.
บอกเลยมันเขี้ยว
Could be good.
Up.
ไม่มีหวาดว่ะ
This fight will be mine. Yeah. I'm under attack.
The sprites are with us.
Got it.
จะเอาเหรอ เอาได้เหรอ เอาได้ก็เอา เอาได้ก็เอา
Let's go.
Your bottom tower is under attack.
เอาได้ก็เอา โอ้ยโดนใบชิบหายแล้ว
Here.
ชิบหายแล้ว เอื้อ ลิกิมันอยู่
Fight fair.
โอ้โห ซวยเลย ไม่มีหวาด หรือจะต้องพกดัด ต้องพกดัดเหรอ พกดัดก็ได้มา สุดจะทนกับมึงแล้วลิกิมา <laughs> พกดัดก็ได้มา
Ready for another round? Yeah, sure.
มา โอ้ย จะ กิ้งอยู่แล้วกิ้งไม่ทันนะครับ
Now the fun begins.
One last time.
Yeah.
ไม่มี จะกดดูลิกิเอาให้ จังๆไปเลยนะ
Your top tower is under attack.
เมื่อ กี้
This should make my life easier.
ไม่มีนะครับ
Illusion. You are going nowhere.
โอ้โห มันมี
The north comes with
ลิกิมาอีกแล้ว
alley.
เอ้ย ลิกิเหรอ ลิกิเหรอ <laughs> ก็มาดิ ครับ
That trip won the great brawl at Whitefields. Got it.
ดีนะเรามีตัวจับจุด มาดิครับ
Snowball.
มาดิครับ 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 มาดิครับ
I am the snowball from Toto.
นี่กดให้จมเงี้ยงเลยมา <laughs> มา
Why not?
Dire's structures are fortified.
My keyboard is not working.
Your bottom tower is under attack.
ตัวอะไรอ่ะ
Enemy's middle tower has fallen.
โอ้ย ลิกิ ลิกิ ลิกิ
Assassination, nature's way.
ไม่ใช่ลิกินี่หว่า เอ้ย ถ้าอันติเมื่อกี้มันใบ้เราได้ด้วยเหรอ ก็ไม่รู้นะเนี่ย เอา
Yes.
That went well.
Your top tower is under attack.
ท็อปโดน ท็อปโดน
If you say so.
ท็อปโดน ท็อปโดน ท็อปโดนดาวเรนเจอร์สอยอยู่นะครับ <laughs>
Yeah. Sonjin Yasha.
เฮ้ย เอาจริงเด้ เอาจริงเด้
Your top tower has fallen.
เอาจริง เด้ ไม่กลัวมึงหรอกนะ บอกให้นะ เพื่อนกูมาแล้ว เออ ไม่กลัวมึงหรอก กูบอกก่อน เออ เพื่อนกูมาแล้วไอ้น้อง
A great workout.
ป้อมแรกแตกไม่เป็นไร <laughs> ช่างมัน ฆ่าไปก่อน <laughs>
This'll come in handy.
It's not that much better.
ท่านี้มันไม่เพิ่มความเร็วให้เรานี่หว่า
Yes.
ออกอะไรดีวะเนี่ย ออกวินวอล์กไปทุบมันดีไหม หรือออกเจาะเกาะ
Ah, fresh meat!
ออกเจาะเกาะเหรอ เออ มันมีไอตัวนี้นะ สลาด้า นะ เจาะเกาะก็ได้มา เฮ้ย เพื่อนจะโดนว่ะ เพื่อนโดนว่ะ
Onward.
เพื่อนโดนว่ะ
When you are ready.
เพื่อน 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 ผมมาแล้วเพื่อน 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 เออ ผมมาแล้วเพื่อน โอ้ย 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 ใบ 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 ชิบหายแล้ว โอ้โหย
Dial.
มันก็มาเหมือนกันว่ะ <laughs> ไม่ใช่แค่เรามา โอ้ยตายเลย
Come on, Sprite.
Now that you're dead.
มันมีทั้งใบลิกิ มีทั้งใบไอตัวเวทนะ
Better luck next time.
แล้วมีใบดาวอีกนะครับ โอ้โห ดาวเรนเจอร์มันใบเราได้ กลายเป็นไอตัวนี้ไม่ตายเฉยเลย เราตาย <laughs> อีกนัดเดียว
Run off.
อีกนัดเดียว อีกนัดเดียว เอ้ย เอาเรื่องว่ะ
You okay?
หรือเราจะออกฟอร์สดีวะ
Oh yes, ready for a comeback.
ไม่เราขึ้นไอ้นี่มาแล้วอะ เราจะออกไอ้นี่นะครับ
Yes.
เจาะเกาะ เออ เจาะเกาะก็เจาะเกาะ เราขึ้นไอเทมมาขนาดนี้แล้ว <laughs> ต้องไปต่อ
Yes.
Haste.
เอามานาไหมเพื่อน เออ เอามานาไหมเพื่อน
Up to my weight class. Alley-oop.
Where are we going?
I'm under attack.
Invisibility.
โอ้ย ทำไมมันค้างอย่างเงี้ย เออ
A good warm-up.
ให้มันรู้ซะมั่งใครเป็นใคร
Got it.
เฮ้ย เฮ้ย ผมโดนสลาด้าไป รถเกาะ
Heal us.
Alley-oop.
That more.
Let us fight.
ตายตายมึงสตันกูมึงก็ตายไม่รอดหรอกบอกก่อน เออ
That head hurt.
รอดยากไอ้น้อง
Sounds like a good idea.
The enemy's top tower has fallen.
I sharp.
เอ้าไปไหนแล้ววะ
I'm not ready. I'm not ready.
ไปไหนแล้ววะหายนะครับ มันหายไปแล้ว เฮ้ยอยู่นี่ไงนี่ไง
Yeah. Snowball.
เออ
You bet.
Dearly departed.
แอบเหรอแอบเหรอ
Mm-hmm. Why not?
เฮ้ยข้างล่างว่ะข้างล่างว่ะอุ้ยยังโหดโปรเพจ <laughs> โปรเพจยังโหดเลยครับ
Gotcha.
เออเอาเรื่องว่ะ
The North comes with me.
โปรเพจมันก็ออกบงออกไปนะครับ ใช้ได้อยู่
Yep.
เพื่อนเราช่วยตีป้อมเพื่อน เออเอาป้อมไปเลยเราไม่รักหรอก
You betcha.
Enemy's bottom tower has fallen.
<laughs> ไปไปไป
Mm-hmm.
แย่งคีปมัน
Cool on.
แย่งคีปมัน
I say.
หาของป่าใส่ก่อน มีอะไรให้ใส่มั่ง
Attack!
บวกเกาะเหรอ นี้ก็ได้มา นี่หาของป่าใส่นะครับ
Yeah, sure.
ไม่มีตัวอะไรมันติ๊กอะไรอ่ะนี่ตัวมันอยู่นี่นี่
Yeah, sure. Ha ha! Time for a tag team.
เก็บ เก็บเองก็ได้ไม่เก็บใช่ไหม
Okie dokie. Ho, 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 ho. Snowstorms a comin'.
เฮ้ยดัดหมดว่ะผมลืม ต้องใช้ดัดต้องใช้ดัด
If you say so.
Dire's structures are fortified.
Ha ha! You betcha. Yes. You are going nowhere. Okie dokie.
เต็มตัวกิ้งเต็มตัวกิ้ง ใครแหลมมากิ้งใส่หน้ามันให้หมดนะครับ <laughs> ใครแหลมมากิ้งใส่หน้ามันให้หมด
Mm-hmm.
นี่ไงแหลมแล้วแหลมแล้วแหลมแล้วไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงเดี๋ยวตาย
I'm under attack. Freeze.
เออตายไปดิตายไป ดิ
I dare them to fight me.
เออ เอาดิเอาดิเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอเอาไปละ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  เออเอาไปละ
You did your best.
<laughs> เฮ้ยทีมเราโหดนะบอกก่อนนะ
Got it.
ก่อนนะทีมเราโหดมาก <laughs> เราไม่โหดนะแต่ทีมเราโหดเออ
The enemy's bottom tower has fallen.
ออกกระทาออกกระทา
Dire's structures are fortified.
Practice.
ออกกระทาฟอสออกกระทาฟอส
Yeah, sure.
เฮ้ยทีมมันมาว่ะทีมมันมาว่ะ ทีมมันจะมาแน่ๆเลย
The enemy's bottom barracks has fallen. The enemy's bottom barracks has fallen.
Yep.
เฮ้ยเอาเลยเหรอ ก็ได้นะ
Got it.
The enemy's middle tower has fallen.
เฮ้ยตัวอะไร
Yeah.
ตัวอะไร <laughs> คือตัวอะไรครับ
Why not?
เก็บเหรียญเก็บเหรียญนะจ๊ะ
Got it.
ขอเก็บเหรียญนะจ๊ะ ยึดพื้นที่ครับ เอาไว้วาร์ปได้นะยึดพื้นที่ก่อน <laughs> เดี๋ยววาร์ปมาช่วยเพื่อนเออ เอาแต
The enemy's top tower has fallen.
กหมดแล้วครับ
I say.
ทีมมันไม่ออกมาแล้วอะ <laughs>
Fine. Come here. I'm under attack.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาว่ะมาว่ะ ชิบหายแล้วตายครับ ตายแบบนี้ตาย
Yes. No.
โอ้ยตีไม่เข้าโดนลุมครับ โอ้โหคิตตันอย่างโหดอะ คิตตันแม่งอันติแล้วเดินได้อะ ต้องเปลี่ยนเป็น BKB ป่ะวะเนี่ย เออเพราะมันมีเวทไอเนี่ยตัวอินเนี่ย อุ้ย โอเพจอย่างเฟี้ยวเลยว่ะ <laughs> โอเพจแม่งเอาเรื่องว่ะ โอ้ย โอ้ย ยิงกระจุยเลยตัวนี้ เฮ้ย เอาจริงเด้ โอ้ย
Yes,
อย่างแรง
I'm good for a few more hits.
ยิงโคตรแรงเลยครับ ว่าต้องออก BKB แล้วล่ะ
This should make my life easier.
อยู่ไหนล่ะครับ เอา BKB อยู่ไหน ครับ
The enemy's middle tower has fallen.
นี่ นี่นี่ นี่
Sounds like a good idea.
ขายทิ้งไป ป๊าบ
Mm-hmm.
ป๊าบไปตีบ้านมัน
Snowstorms are coming. Freeze! Knuckles cracked and ready.
ดันให้หมด ดันให้หมด ดันให้หมดทุกทางครับผม
Yes.
โอ้โห ยิงติดขี้ด้วยเหรอ
You betcha. Yeah, sure. The North comes with me. The Sparrow. I say.
ได้ BKB แล้ว
Yes.
The enemy's middle tower has fallen.
ได้ของช้ามาก <laughs> ไม่รู้จะออกอะไรนะครับ
Could be good.
Nature attend us.
โอ้ย โอ้ย
I say rain low. Action much better. That's some someone. I'm under attack.
No.
โอ้ยโอ้ย โอ้ยเกือบตายโอ้ย
I'll do the same for you.
Stricken out.
เอาเรื่องอยู่นะ
Got it.
เกือบตายเลยเมื่อกี้
The enemy's top tower has fallen.
เราต้องเอาป้อมนี้ก่อน
The enemy's top barracks has fallen.
เอาเรื่องจัด
Snowstorms are coming.
The enemy's middle tower has fallen.
ถ้าไม่มี BKB นี่ผมว่าโดนเวทตายไปแล้ว
Radiant victory.
เออ ตานี้ดีหน่อย ตาที่แล้วแบบ <laughs> เพื่อนนี่บ้าคิวอย่างเดียวเลย เออ ตอนนี้ยังค่อยได้รวมกันหน่อยนะ
The wood teaches one rule.
I quiver with anticipation.
Step fast or you're snack meat.
MVP ว่ะ สมควรอ่ะ ยิงขนาดนั้น <laughs> กดไลค์สักหน่อย วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยว วันอื่นๆก็ ลองเล่นตัวอื่นดูนะครับ เคาะสนิมซะหน่อยนะ ไม่ได้เล่นนาน <laughs> ก็เดี๋ยวจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ทำให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ยังไงก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะครับผม See me again บ๊ายบาย